ธรรมะนะ อย่าพูดตามใจชอบนะ มันก็เป็นกิเลส เป็นกามตัณหาเป็นวิภวตัณหา
อย่างผมปรารถนาให้คนอื่นมีจิตใจเป็น
ใช่
คนดีก็คือกิเลส
ใช่ ถ้าหากว่าคนอื่นนะเอางี้สิ เอาอย่างนี้สิ โยมปรารถนาให้ลูกชายเป็นคนดีนะ เป็นคนดี ลูกชายไม่เชื่อ ไม่ทำตาม ความเห็นของโยมแม่ โยมแม่ก็เป็นทุกข์ <laughs> นี่มันเป็นกิเลสอย่างนี้สิ มันเป็นกิเลสเงี้ย โยมเราลูกหลานเราประพฤติชั่ว เราเป็นทุกข์
ดังนั้น
เพราะมันกลัวมันจะเป็นอันตราย เมื่อเราประพฤติดีแล้ว ก็กลัวเหมือนกันกลัวความดีของลูกชายจะเสื่อมไป ทั้งหลายเหล่านี้แหละมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นโยม เราจะอดได้ไหมเราจะทำได้ไหมอย่างนั้น ต้องถามที่ตรงนั้นสิ ต้องถามที่ตรงนั้น
สิ่งที่เป็นทุกข์นั่นคือสิ่งที่ไม่ได้สมหวัง
ใช่
แต่ว่าถ้าความปรารถนาดีนั้น ผมยังไม่เข้าใจว่าทำไม ถึงเป็นกิเลส
อะไรมีสิ่งที่มันเหนือดีไหม เหนือดีเหนือชั่วมีไหม
เหนือดี
เหนือดีเหนือชั่ว
เหนือหมายถึงว่าดีกว่าดี
ดีเหนือดีเหนือชั่ว
ก็ในส่วนใหญ่ก็มีครับ
นั่นแหละตรงนั้นแหละพูดถึงตรงนั้น แต่คนเรามันก็ธรรมดาว่าสอนให้ดี ต้องการความดีเป็นภาษาของเราสมมุติก็ต้องพูดอย่างนั้น ถ้าว่าอย่าไปทำดีทำชั่วเลยมันก็งงนะ นี่ โดยมากเป็นภาษาของโลกลูกจะต้องทำให้มันดีอย่าไปทำชั่วเลยอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราจะคุ้มตัวเราได้ไหมว่า เมื่อลูกไปทำดี มันจะหมดทุกข์ได้ไหม
ลูกหรือว่าเรา
เมื่อลูกไปทำชั่ว เราจะทรงความรู้สึกเราไว้ได้ไหม อย่างนี้ อะไรก็ช่างมันเถอะ พูดถึงทางโลก เมื่ออะไรเราต้องการโดยปราศจากปัญญา ตรงนั้นมันเป็นกิเลสทั้งหมด ถ้าเราต้องการนั้น ถ้ามันได้ก็ได้ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นตรงนั้น อุปาทานตรงนั้น มันผ่อนไปมันไม่มีอุปทาน ตรงนั้น นี่ แต่คนเรามันอดไม่ได้นะ ถ้าได้แก้ไว้นี่มาแล้วก็ กลัวมันจะแตกนี่มันอดไม่ได้ มันอดมันไม่ได้ ถ้ากลัวมันจะแตกเมื่อมันแตกมันก็ทุกข์เกิดขึ้นมาอย่างนี้มันอดไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของคนที่ยังอยู่ ในภาวะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมันอย่างนี้ แต่ก็จะไปที่ไหนก็ช่างมันเถอะ ไอ้คำพูดอันนี้คงที่ จะไปฉันจะไปก็ว่าฉันจะไป แต่ความจริงฉันไม่มี เป็นเรื่องของส่วนตัว ถ้าไม่สมมติว่าเป็นฉันคนอื่นก็ไม่รู้จัก จำเป็นจะต้องพูดว่าฉันไปแล้วก็ฉันก็มา แต่พระท่านมาไม่ให้มีฉัน ไม่ให้มีฉันก็ไม่ต้องพูดกัน คือไม่มีภาษาสมมุตินี่ก็ไม่ต้องพูดกัน สมมุติให้รู้แล้วก็เลิกกัน มันเป็นภาษาอย่างนี้จะไม่ใช่มันไม่ได้ จะไม่ใช่มันไม่ได้อย่างนี้ฉันไปแล้วก็ฉันก็มา นี่เป็นเรื่องคำพูดให้คนรู้ทั่วถึง ธรรมดามันรู้ทั่วถึงภาษาโลก ถ้าโยมต้องการความสุขอยู่ไอโยมก็คว้าเอาทุกข์ไปด้วย นี่ให้เข้าใจซะอย่างนี้ โยมต้องการความสุขนั่นแหละ แต่โลกเขาต้องยึดหลักที่ว่ามันถูกต้องที่มีความสุขไว้ แต่แท้ที่จริงแล้วโยมจะเอาอะไรไหม ถ้าโยมจะเอาสุขโยมก็คว้าเอาทุกข์ไปเหมือนกันไม่รู้ตัว มันเป็นเชื้อสายอย่างนี้ ไม่ต้องยึดถืออะไรเลย แต่ว่าการกระทำโดยที่ว่าไม่ยึดถืออะไรให้ จับอันนี้ขึ้นมาก็ให้คนมีปัญญา พูดด้วยปัญญาทำด้วยปัญญาได้มาด้วยปัญญา ทิ้งไปด้วยปัญญาอย่าไปทิ้งไปด้วยความโง่ เหตุที่มันเกิดทุกข์มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะไปยึดอะไร ถ้าพูดไม่พูดยึดมนุษย์ก็ไม่รู้จัก คำนี้ยึดมา ฉันก็ต้องยึดมา มันเป็นเรื่องของคำพูดของเรานะ ยึดอันนี้มันมั่นหรือไม่มั่นไม่รู้เรื่อง ไอ้ความเป็นจริงไอ้ความยึดนะอย่ายึดมั่น คำพูดอันนี้ อย่ายึดมั่น ไม่ใช่ความสุขมันความสงบ ถ้าต้องการความสุขอยู่มันก็เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ ไอ้ความสุขความทุกข์นี่ไม่ใช่ธรรมะอันแน่นอน มันต้องสงบจากสุขทุกข์ มันไปกันในรูปอย่างนั้นนะอันนี้คำพูดนะ หลวงพ่อพูดก็พูดด้วยคำพูดนะ อย่างนี้
ถ้าต้องความต้องการไม่
ดีเขาก็นั้นควรจะทำใจอย่างไรนะถ้าต้องการให้ดีก็
ก็มีกิเลส
มีกิเลสแล้วก็ต้องการให้ไม่ดีก็
ก็เสื่อม
เพราะฉะนั้นเราควรจะทำใจ
ต้องวางในการดีของเราสิทำดีอยู่แต่ว่าไม่ได้รับผลในการดีนั้น มันเลิกคือมันขาด ไอ้ตรงที่เราอยากดีนั่นได้ดีมาแล้วแล้วก็ปรารถนาความดีมันเป็นภพอันหนึ่งอีกแล้ว นะคือท่านทำโดยการปล่อยวางดีชั่วทั้งหลายเหล่านี้ แต่ว่าคนมันอยู่ในภพ ถ้าพูดที่เรื่องไม่มีภพแล้วมันก็ไม่รู้จะฟังอะไรได้มันก็สงสัยอย่างนี้เรื่อยไป
ดังนั้น ท่านบอกว่า ต้องการให้คนอื่นดีที่มีกิเลสดังนั้นถ้าเราจะช่วยคนอื่นได้ก็ไม่ต้องช่วยเหมือนกัน
ฮะ
อย่างนั้นดังนั้นก็ไม่ควร ถ้าผมต้องการให้คนอื่นเนี่ยเขาเป็นคนดี
ใช่ เป็นสิ ก็ช่วยอย่าช่วยให้เป็นกิเลสสิ
ดังนั้นถ้า ดังนั้นผมก็ไม่ควรอยากให้คนอื่นดีเพราะว่าผมก็ไม่ควรอยากให้คนอื่น
อยากก็ไม่ได้ไม่อยากก็ไม่ได้ ไม่อยากคุณก็ผิด อยากคุณก็ผิด นะ นี่คำพูดนะ นี่คำพูดต้องไปพิจารณาให้ดีอีกนะ มันจะต้องพูดไปอย่างนั้น ถ้าไม่พูดไปอย่างนั้นไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ไอ้คนเราเรื่องหมดความอยากไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่อย่างนั้น ก็มีความเป็นอยู่เนี่ยท่านจะไปไหนไปโน่น มาแต่ไหนมาแต่โน่นต้องพูดเป็นธรรมดา ว่าฉันจะไป โน่น ไปแล้วฉันจะกลับมาเอาฉันขึ้นหน้าก่อนโลกถึงจะรู้จัก ไอ้ความเป็นตัวฉันนี่ไม่มีอยู่แล้วถ้าพุทธองค์ถ้ามีตัวฉันนะมันไปติดฉัน มีแต่เพียงแบบเป็นสมมติให้คนรู้แล้วอย่าไปหมายมั่นมัน นะมันเป็นใช่อย่างนั้นนะ อย่างนั้นมันถึงรู้อะไรยากเหมือนกัน อันนี้ก็พูดอย่างนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจดี จะไม่ค่อยเข้าใจพูดให้เข้าใจไม่ได้ พูดให้เข้าใจไม่ได้ ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ให้มันเกิดเป็นปัจจตังจริงๆไอ้คำของพระเนี่ยไปพูดให้คนอื่นให้เข้าใจมันยาก นอกจากคนอื่นสงสัยได้คำพูดไปพิจารณา เห็นเหตุที่มันเท็จจริงจริงๆให้มันรู้เป็นปัจจตัง ถึงจะรู้เรื่อง เนี่ยอย่างนั้นคือให้แนวทางกัน อัคตาโรตถาคตา พระตถาคตเป็นแต่ผู้บอก เท่านั้น ไอ้ที่เราจะเดินไปนั้นน่ะไปพบเห็นมันเรื่องของเราท่านบอกทางนี้ไปนี้ มันจะ
เกิดเราอยากให้เขาดีเป็นกิเลสแล้วเราก็ถ้านั้นเราควรจะยังไง
ก็ไม่ควรยังไงเราก็แนะไปนำที่เราอย่าให้ไปติดดีกับเขาที่
เฉย
แนะให้คนทำดีได้แต่เราจะไปเอาดีอย่างนั้นมันทุกข์
แต่ว่าถ้าเราไม่มีความอยากให้เขาทำดีเราจะเป็นแนะให้เขาทำดีทำไม
ฮะ แนะด้วยความไม่อยาก <laughs> มันเป็นซะอย่างนี้จะทำยังไงนะแนะด้วยความไม่อยาก
แต่ว่าถ้าไม่อยากก็ไม่
มันมีนะมันมี หรือว่าไงนะว่าไงเอารู้สิ แนะด้วยความไม่อยาก ที่แนะไว้ว่าไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะ ไม่เห็นด้วยอยากจะให้ดีอยู่แต่อย่าไปติดในตรงนั้น บอกแล้วก็ต้องวางอันนั้น ไอ้คนนั่นทำดีก็ดีไปไม่ทำดีก็แล้วไป คือเราจะไม่เป็นทุกข์ใน